พอ Snapseed มากันขึ้นโปรแกรมเยี่ยมมากทุกคนนะเป็นนักเรียนดีเด่นกันทุกคนจริงๆนะครับอ่ะมานะครับไปที่ Snapseed ไปจิ้มคำว่าบวกที่ขึ้นคำว่าบวกแล้วไปเลือกรูปภาพนะครับที่เรา ต้องการ แต่ว่าเดี๋ยวพี่ใหญ่จะไปเขาเรียกว่า อ่ะไปนี้ก่อนดีกว่า <laughs> เดี๋ยวพี่ใหญ่ไปสอนอีกรอบหนึ่งแล้วกันอ่ะไปจิ้มภาพที่เราต้องการครับเห็นไหมครับภาพที่เราได้ทำไว้ถ้าบางคนอาจจะมีตัวหนังสือแล้วไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเพราะว่ามันยังมีพื้นที่เหลืออีกนะครับอันนี้ก็สามารถใส่ข้อความเบอร์โทรศัพท์ทุกสิ่งทุกอย่างได้แต่วันนี้ที่พี่ใหญ่พามาที่ Snapseed เนี่ยก็เพราะว่าต้องการให้ เราใส่ตัวหนังสือแบบสำเร็จที่เราไม่ต้องไปตกแต่งอะไรนะครับที่เราไม่ต้องไปตกแต่งอะไรมากนะครับอ่ะต่อมานะครับพร้อมนะพร้อมกันทุกคนนะครับไปที่นะครับเครื่องมือ มากันครบนะฮะภาพมากันครบทุกคนนะ ไปที่เครื่องมือจิ้มไปเลยไปที่เครื่องมือ ตรงนี้เนี่ยจริงๆพี่ใหญ่อยากจะสอนนะทุกอย่างเลยนะครับในโปรแกรมตรงนี้แต่ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดมากจริงๆโปรแกรมเนี้ยมันจะเป็นภาพที่สำเร็จมาแล้วเรามาแต่งภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพขาดภาพหายอะไรอย่างเงี้ยนะเราสามารถทำได้นะครับหรือว่าเราสามารถที่จะมาซ้อนภาพก็สามารถทำได้แต่วันนี้พี่ใหญ่ขอนะมาทำเขาเรียกว่าตัวหนังสือสำเร็จให้กับพวกเราก่อนนะครับก็ไปที่ข้อความได้เลย ไปที่ข้อความ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะมาสอนเทคนิคเล่นๆนะครับ ไปที่ข้อความนะแล้วก็นะครับ ไปพิมพ์ข้อความครับ แตะไปที่ตัวหนังสือตรงนี้นะครับ2ทีจิ้มจิ้ม แล้วมันก็จะเป็นที่ข้อความมาให้เรานะครับคิดแคปชั่น นะครับหรือคำคม หรืออย่างที่เราพิมพ์ไปออนไลน์ง่ายนิดเดียวก็ได้หรือว่า เรียนง่ายๆด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียว หรือว่าจะเป็นคอร์สอาจารย์ป๊อปอายุน้อยร้อยล้านก็ได้อะไรได้หมดนะครับหรือเราจะใส่เป็นเบอร์โทรศัพท์หรือเราจะใส่เป็น กินกาแฟแล้วสุขภาพดีด้วยบูมคอลลาเจนใส่ได้หมดเลยนะเราใส่ไปก่อนเดี๋ยวเรามาหาเขาเรียกว่าโปรแกรมสำเร็จกันอีกทีหนึ่ง ทุกคน พิมพ์ข้อความเลยนะครับพิมพ์ข้อความ ใครคิดไม่ออกไปหาคำคมใน Google ได้เขียนว่าคำคมเช่น คำคมธรรมชาติ คำคมกาแฟอะไรก็ไปหามาได้เลยนะครับ ทำอย่างไร อันนี้ไม่ทันแล้วจ้าน้องจ๋า <laughs> ที่รักนะครับที่รักนะครับที่รักนะไม่เพิ่งเข้ามาโอ้โหเพิ่งเข้ามาอันนี้พี่ใหญ่ขออนุญาตนะครับโค้ชแนนเนาะเดี๋ยว พี่ใหญ่ทวนตอนหลังแบบเร็วๆให้อีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวมีโอกาสเรามาสอนทวนกันอันนี้ไม่ทันเนี่ยเพราะเพื่อเพิ่งเข้ามาไม่ได้เนาะเพราะว่าต้องเกรงใจคนอื่นเขาเนาะเกรงใจทุกๆคนเลยอุตส่าห์แบบตั้งใจรีบเข้ามาเรียนกันแบบเยอะมาก นะครับขออนุญาตนะอย่างนั้นฟังกันไปก่อนนะครับใครเพิ่งเข้ามาก็ฟังกันเนาะ ไ <laughs> น่ารักมากน่ารักมากไม่เป็นไรฮะเรามีการเรียนรู้นะตลอดเวลาไม่ต้องกลัวนะครับ ใครไม่ทันเดี๋ยวทักพี่ใหญ่มาได้เลยพี่ใหญ่อนุญาตเลยนะครับทักมาเลยไปพิมพ์ข้อความกันได้เลย เดี๋ยวพี่ใหญ่ไปหาพอพี่ใหญ่พิมพ์ไปละเดี๋ยวพี่ใหญ่ไปหาข้อความ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ถ้าเราเตรียมไว้แล้วเราก็สามารถที่จะไปเขาเรียกว่า save ข้อมูลของเราได้เนาะ save ข้อมูลของเราไว้ก่อน โอเค พี่จะ พิมพ์นะครับ พร้อมนะฮะพร้อมนะพี่ใหญ่เรียบร้อยนะครับพี่ใหญ่ตกลงครับมันอาจจะเล็กไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลเนาะใครเล็กใครใหญ่ไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้เราจะไม่สามารถเปลี่ยนเขาเรียกว่า ตัวหนังสือให้เป็นสีเหมือนตัว PicsArt ได้นะฮะเดี๋ยวขอใส่หูฟังนิดนึง หูฟังหลุด โทษทีโทษที โอเค นะครับที่เราจะไปที่รูปแบบเห็นไหม แบบมีแบบมีโปร่งใสแล้วก็มีนะครับสีเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเลือกให้อีกทีหนึ่งให้เราไปที่รูปแบบก่อนนะครับขอให้ทันนะครับไปที่รูปแบบ รูปแบบเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นตัวเขาเรียกว่าอย่างเงี้ยมีลายมีอะไรเงี้ยไม่เป็นไรคือรูปแบบนะครับรูปแบบงั้นเดี๋ยวพี่อยากจะไปนะครับไปทำคร่าวๆให้พวกเราเราสามารถจิ้มไปได้เลยนะครับใครอยาก ลองจิ้มแบบอันนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวพี่จะทำให้ตรงกลางนะ H3 ไปแสดงว่าเขาไม่ให้สมมติว่าพี่ใหญ่ไปตรงนี้ เห็นไหมครับ ก็ไปเลือกกัน เลือกกัน ถ้าเรามีความรู้สึกว่าตัวหนังสือเรามันเขาเรียกว่ามันไม่ชัดเจนหรือว่า มันห่างไปกับคำอย่างเงี้ยวันนี้ท้อไม่มันก็ดูไม่เข้ากันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพี่บอกให้นะ สมมติอย่างนี้นะครับเราก็สามารถที่จะไปแก้ไขอันนี้พอดีเลยนะครับเดี๋ยวเราไปแก้ไขกันนะครับสมมติว่า เดี๋ยวพี่ใหญ่ไปลองไปที่ N3 ก่อน เดี๋ยวขอไปที่ เราเลือกได้หมดเลยให้เราไปเลือกได้หมดเลยหรือเราจะไปเลือกแบบนี้ ก็ได้เราก็สามารถที่จะมาใส่ได้นะ ตอนที่เราไปเลือกตัวหนังสือใช่ไหมครับเราไปที่รูปแบบครับครับไปที่ติดรูป <laughs> ไปที่รูปแบบไปที่รูปแบบเนาะไปที่รูปแบบก่อน นะ เดี๋ยวลองไปดูเดี๋ยวพี่อยาก จะเลือกเป็น วันนี้ท้อไม่เป็นไร อันเนี้ยมันมีความรู้สึกว่า คำว่าวันนี้ท้อไม่ อันนี้ไม่เพราะให้เราไปจิ้มสองทีครับ แล้วลองไปเคาะวันนี้ท้อเราก็จิ้มตรงนี้ครับไปจิ้ม ไปจิ้มเนาะ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้มันจะค่อนข้างยากเพราะตัวมันเล็กมาก วันนี้ท้อหาอยู่เลย โอเค แล้วเราก็เคาะครับเคาะ ลองดูแล้วก็ตกลง ก็ยังไม่ได้ก็ไปใหม่ ให้ไปแก้ครับให้ไปแก้ จริงๆพี่ใหญ่ก็ไม่ค่อยถนัด iPad เท่าไหร่หรอก <laughs> เคาะครับเคาะ ก็ไม่ได้เนาะ ก็ต้องเคาะต่อไปเนาะ อ๋ออาจจะต้องไปลองเปลี่ยนนะครับลองเปลี่ยนรูปแบบดู อันนี้ดีกว่านะครับอันนี้ดีกว่าวันนี้ท้อไม่เป็นไรก็ต้องลองเคาะดูแล้วก็ลองเปลี่ยนรูปแบบดูแต่ตะกี้นะครับที่ทุกคนถามเนาะเดี๋ยวพี่ใหญ่ทวนให้ตอนหลังอีกทีหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับพอเราได้นะครับตัวฟอนต์ตัวหนังสือที่เราต้องการแล้วหรือว่าจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะ เห็นไหมครับมันสามารถทำได้หมดเลยนะครับเรานะครับเมื่อเราได้แล้วเราสามารถที่จะขยายไม่จำเป็นที่จะต้องขยายในตัวหนังสือนะเราขยายข้างนอกอันนี้พี่อยากจะขยายตรงนิ้วพี่ใหญ่นะตรงนิ้วในภาพพี่ใหญ่เนี่ยสามารถขยายได้ สามารถแล้วก็กดได้เนี่ยเห็นไหมใช้2นิ้วนะครับยืดโยกขยายเลยอันนี้พี่ใหญ่ไม่ได้ขยายตรงหนังสือนะเพราะว่ามันไม่มีตัวลูกศรตัว cursor ใช่ไหมอันนี้ไปย่อขยายได้ตรงจุดไหนได้หมดเลยเห็นไหมครับ อันนี้ก็ได้ ก็สวยดี นะครับ แต่พี่ใหญ่คิดว่านะ เดี๋ยวพี่ใหญ่ขอไปเลือกใหม่ พี่ใหญ่ขอไปเลือกใหม่ พี่ใหญ่จะไปข้อที่1นี่ เสร็จแล้ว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 นะครับเสร็จแล้วสัญลักษณ์กด ได้อย่างไรคะสัญลักษณ์เหรอลูกสัญลักษณ์เนี่ย ไปที่รูปแบบเดี๋ยวไปให้เดี๋ยวไปให้ ไปที่รูปแบบใหม่ก็ได้ครับไปที่รูปแบบเนาะ ไปที่รูปแบบนะครับไปที่รูปแบบตรงนี้นะครับไปที่รูปแบบปึ๊บนะครับแล้วก็ไปเลือกนะครับไปเลือกได้เลยนะครับบางคนก็อาจจะ ใส่เป็นอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่เราชอบ นะ หรือจะใส่เป็น อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เราชอบได้เลยครับเลือกได้เลย นะ เดี๋ยวเราจะมาทำอีกอันนึงอยู่แล้วนะครับ ไปอันนี้พี่อยากจะเลือกเป็นที่ N1 นะครับไปที่ N1 ตรงนี้สัญลักษณ์เนี่ยความโปร่งเนี่ยแล้วแต่เราจะชอบเราอาจจะลองจิ้มดูก็ได้เนาะอันนี้มันสามารถทำให้ เขาเรียกว่าทำให้อ่อนลงทำให้อ่อนลงนะครับ นะ หรือไปที่สีนะครับแล้วเราไปที่สีต่อ ไปที่สีเนี่ยเราไปเลือกสีได้เลยนะสมมติว่าพี่ใหญ่เนี่ยอยากจะเลือกเป็นสีนี้แล้วกัน หรือ ดูแล้วมันไม่เข้าอ่ะนะครับก็พี่ใหญ่จะไปเลือกเป็นสีอะไรเอ่ยเป็นสีนี้แล้วกัน
อืม เข้ามาแล้วอย่า
ก็มันก็ไม่เข้าพี่ใหญ่ขอเลือกเป็นสีน้ำตาลก็แล้วกันนะ เดี๋ยวดูก่อน ก็ลองเปรียบเทียบดูนะว่าเราชอบสีอะไรพี่ใหญ่ว่าสีนี้น่าจะเหมาะที่สุดนะครับพี่ใหญ่สามารถนะครับที่จะ เราไม่จำเป็นที่ต้องให้มันอยู่ในฟอร์มก็ได้ นะครับ ไม่จำเป็นต้องให้อยู่ในฟอร์มนะพี่ใหญ่ก็จะหมุนใช้นิ้วครับหมุนนะครับอันนี้แล้วแต่เราเลย นะครับพี่ใหญ่ชอบแบบนี้ชอบอะไรที่ไม่ fix มากเกินไป อย่างนี้แหละครับ เลื่อนได้เลื่อนได้นะครับ นะครับ ขอย่อลง โอเคได้กันไหมครับได้กันเนาะ ถ้าได้พิมพ์ได้มาหน่อยเอ่ย ถ้าได้พิมพ์ได้ครับนะถ้าได้พิมพ์ได้ไม่มีภาพให้ทดลองปัดหน้าจอไปทางซ้ายหรือขวาครับไม่มีภาพ ให้ทดลองปัดหน้าจอไปทางซ้ายหรือขวาครับหรือออกจากโปรแกรมแล้วเข้ามาใหม่ ลองออกจากโปรแกรมลองเข้ามาใหม่นะครับลองออกจาก โปรแกรมแล้วก็เข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็ไปกดตรงคำว่าบวก เดี๋ยวคำว่าบวกเดี๋ยวพี่อยากจะน่าจะมีเวลาอีกสัก10 นาทีน่าจะทวนกันได้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อก่อนนะครับไปต่อก่อน เมื่อเราได้แล้วนะครับติ๊กถูกเลยนะครับไปเจนซีเรียบร้อยนะครับติ๊กถูกเลยนะครับ ติ๊กถูกอันนี้จะล็อกแล้วนะ มันจะไปไหนไม่ได้นะครับแต่โอเคมันแก้ได้ล่ะแต่ว่ามันจะไปไหนไม่ได้ตะกี้ที่นะครับมีถามมานะว่าเราไปเอาตัวหนังสือตรงไหนเราไปที่เครื่องมือนะครับไปที่เครื่องมือไปที่เครื่องมือเลย นะครับแล้วไปตรงคำว่า ข้อความก็คือ TT เนี่ยนะไปที่คำว่าข้อความ รูปแบบสัญลักษณ์ไม่มี คืออะไรอะครับ รูปแบบสัญลักษณ์ไม่มี รูปแบบสัญลักษณ์ไม่มีมีครับมีลองจิ้มไปดูนะลองจิ้มไปดูยังไงก็ต้องมีโปรแกรมนะยังไงโปรแกรมมันต้องมีสัญลักษณ์นะ แต่ก่อนพี่ใหญ่ก็จะใส่คำว่าโค้ดใหญ่นะครับตอนนี้พี่ใหญ่ขึ้นตำแหน่งไปแล้วนะครับพี่ใหญ่ก็เลยจำเป็นที่จะต้องใส่นะครับเป็น นะครับ จะเป็นอาจารย์เป็นครูก็ได้ทุกคนสามารถใส่ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวพี่ใหญ่ขอไปเป็น G R D นะครับแล้วพี่ใหญ่ขอวรรค แล้วก็ไป Y A I อันนี้ก็ใครจะเป็นชื่อครูชื่อโค้ดอันนี้ใส่ได้นะครับภาษาไทยอะไรก็ใส่ได้นะครับพี่ใหญ่ตกลงครับ พี่ใหญ่ตกลงเนาะเสร็จแล้วให้เราไปที่รูปแบบ เหมือนเดิมนะครับก็ลองไปเลือกดูนะครับบางคนชอบแบบเนี้ยนะครับอันนี้เห็นไหมก็ดูน่ารักกิ๊บเก๋ดี <laughs> ใช่ไหมครับนะบางคนก็อาจจะชอบ เลือกได้เลยนะครับเลือกได้เลย อย่างนี้ก็ได้แต่อันนี้เราใส่เป็นวงกลมไปแล้วใช่ไหมครับเราอาจจะใส่ข้อความอะไรก็ใส่ได้แต่พี่ใหญ่สมมติพี่ใหญ่จะไปเลือกนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ของพี่ใหญ่เลย ขอโทษครับพี่ใหญ่จะไปตรงนี้นะครับไปแบบนี้นะครับก็คือพี่ใหญ่จะไปเลือกตรงนี้ฮะ เห็นไหมครับ ลักษณะนะครับตอนนี้มันใหญ่นะครับตอนนี้เราก็สีมันก็ขาวนะครับพี่ใหญ่ก็ไปเลือกตรงคำว่าสีนะครับไปคำว่าสี ของพี่ใหญ่เลยเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์สีฟ้า นะครับเป็นสีฟ้าเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยเนาะเสร็จแล้วพี่ใหญ่ใช้2นิ้วครับย่อตามสัดส่วนเลย นะครับแล้วใช้นิ้วนะครับเลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมา เลื่อนลงมานะจะย่ออีกก็ได้นะ ดูสัดส่วนด้วยนะครับดูความ balance ด้วยนะครับ นะครับความ balance นะครับก็เป็นอันนะครับเสร็จสิ้นนะครับกระบวนการนะครับเราก็ติ๊กถูกได้เลยโอเคติ๊กถูกนะติ๊กถูก โอเคติ๊กถูกเสร็จแล้วนะครับเขาให้เราส่งออกเราก็ต้องส่งออกก็คือ save นั่นแหละนะครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับก็ส่งออกครับส่งออก นะครับแล้วก็บันทึกครับ เรียบร้อยนะครับบันทึกเรียบร้อยเขาบอกให้อนุญาตก็อนุญาตก็แก้ไขไปโอเคบันทึกสำเร็จเรียบร้อยนะครับเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับนะครับ วิชานะครับที่เอาหลากหลายโปรแกรมนะมาใช้นะครับ นะแต่ตอนนี้อย่างที่พี่ใหญ่บอกไปนะครับว่าเราสามารถที่จะเอาภาพของเรานะจากภาพจริงๆเนี่ยคือต้นฉบับมาเนี่ยมาใส่ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เรียบร้อยนะเดี๋ยวพี่ใหญ่ปิดก่อน พี่ใหญ่จะไปเปิดใหม่นะครับ เปิดจากอุปกรณ์พี่ใหญ่จะลองไปเลือกรูปนะครับที่ เราเขาเรียกว่าเป็นต้นฉบับของเรานะครับเป็นต้นฉบับแบบมี เขาเรียกว่ามีบรรยากาศมีอะไรหมดเลยพี่ใหญ่ลองขอเลือกเป็นภาพนี้ก็ได้นะครับ มันไม่มีไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวขอไปลองไปเลือกรูปใหม่ก่อนสมมติเป็นกาแฟก็ได้ครับสมมติพี่อยากเป็นกาแฟอย่างนี้นะครับเราสามารถนะครับก็ไปที่เครื่องมือ แล้วก็ไปที่ข้อความ ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันสามารถแต่งภาพให้สว่างให้อะไรได้หมดเลยเดี๋ยวมีโอกาสนะครับที่จะไปเขาเรียกว่า ทำให้เฉพาะโปรแกรมจริงๆแล้วมันมีคนใหม่เข้ามาเรื่อยๆเนาะพี่ใหญ่ก็ไม่สามารถที่จะแบบว่าใช้โปรแกรมหลักโปรแกรมเดียวให้กับเราได้นะครับเอาเป็นว่า ถ้าเรามีภาพสำเร็จนะครับมีภาพที่เราถ่ายมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะไปเหมือนเดิมนะครับก็อย่างที่น้องบางคนบอกว่าขอนะครับจริงๆแล้วเราสามารถปรับได้อันนี้พี่อยากไปนี่ละกันอ่ะไปวินเทจก็ได้ครับเนี่ยเราก็จะมีภาพ เป็นวินเทจคือมันจะปรับอัตโนมัติให้เราหมดเลย นะครับ ถ้าเราชอบเราก็ติ๊กถูกถ้าเราไม่ชอบเราก็ กากบาททิ้งได้ นะครับไปที่เครื่องมือสมมติว่า จริงๆแล้วมันมีลูกเล่นนะสนุกสนุกเดี๋ยวพี่ใหญ่ทำให้ดูแล้วกันนะ ไปที่ศีรษะแล้วกันนะไปที่ท่าศีรษะนะครับอันนี้พี่ใหญ่ทำให้ดูเดี๋ยวลองดูกันนะครับถ้าใครชอบนะถ้าใครชอบนะพิมพ์คำว่าชอบมาให้พี่ใหญ่ด้วย นะ เดี๋ยวพี่ใหญ่จะไปให้ดูนะครับตอนนี้เราจะไปที่ศีรษะใช่ไหม ดูหน้าพี่ใหญ่ให้ดีๆดูหน้าพี่ใหญ่ให้ดีๆ ดูหน้าพี่ใหญ่ให้ดีๆนะพี่ใหญ่จะให้มันหันมาทางขวาดีไหม ถ้าให้พี่ใหญ่มาทางขวา เห็นไหมครับนี่เป็นไง พี่ใหญ่หันมาทางขวาแล้วเห็นไหม เห็นหรือยังเห็นหรือยัง เห็นไหมชอบไหมครับชอบเนาะนะครับ เนี่ยท่าโพสใหม่ท่าโพสใหม่ ให้มันขึ้นสัญลักษณ์นะพี่ใหญ่ขอกลับไปที่เดิมนะพี่ใหญ่ว่าดีที่สุดละหรือจะก้มครับหรือจะก้ม นะครับหรือจะเงยหรือจะเงยหรือจะเงย <laughs> สนุกนะครับจริงๆแล้วโปรแกรมนี้สนุกมากๆนะครับแต่ว่าไม่มีเวลาที่จะมาแบบทำให้พวกเราทั้งหมดทั้งโปรแกรมนะครับ สมมตินะสมมติว่าภาพมันขาดแล้วกัน ไปภาพมันขาดไปที่มุมมองอันนี้แถมเนาะเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวต้องเข้าห้อง OPM กันนะวันนี้ปิดเคสด้วยนะครับตรงนี้นะครับสมมติว่าตรงนี้มัน เราสามารถที่จะเขาเรียกว่าบิดภาพได้เห็นไหมฮะเห็นลูกศรไหมครับเราสามารถบิดภาพได้เขาก็จะปรับให้เราเลยนะครับ หมดไปหมดใหม่นะครับไปทางนี้ สมมติไป อย่างนี้ก็แล้วกัน เห็นไหมครับเราก็สามารถบิดภาพเล่นได้สนุกสนานมากๆเลยอันนี้เป็นของแถมให้กับพวกเราเนาะที่ตั้งใจที่จะเรียนมากๆนะครับ นะฮะแล้วก็อย่างที่บอกครับเราก็สามารถที่จะไปลองลูกเล่นอะไรต่างๆนี้ได้นะครับอาจจะว่าจะเป็นกรอบก็ได้นะครับเป็นกรอบ ก็สามารถทำได้หมดเลยเห็นไหมครับสนุกครับโปรแกรมนี้สนุกจริงๆนะครับเอาล่ะฮะก็ พี่ใหญ่ว่าคงไม่มีเวลาที่จะมาทวนกันละ <laughs> เดี๋ยวไปดูภาพที่เราทำกันมานะครับไปดูภาพที่เราทำกันมาเดี๋ยวโอกาสหน้านะเดี๋ยวพี่ใหญ่จะมาเขาเรียกว่ามาทวนวิชาให้แต่คราวหน้าคิดว่าวันพุธหน้านะครับวันพุธหน้าเดี๋ยวพี่ใหญ่จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการทำบัญชีธนาคารนะการทำบัญชีธนาคารนะให้กับพวกเราทุกคนเลยว่าเราจะทำบัญชีให้ดูดีดูสวยได้อย่างไรเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่เคยทำบัญชีกันนะครับ คราวหน้านะครับห้ามพลาดนะครับพี่ใหญ่ก็ไม่ได้มาสอนแบบบ่อยๆนะบอกก่อนนะ เดี๋ยวหาก่อน อ่ะสมมุติว่าเป็นอย่างนี้ชอบไม่ชอบ ชอบไม่ชอบเห็นไหมครับ มีธนาคารหลากหลายเลยนะครับมีธนาคารเยอะแยะมากมายเลยอันนี้ก็แม่มาดามยุนะครับก็มีบัญชีธนาคารเป็นของตัวเองนะครับเวลานักเรียนเข้ามานะครับเขาเห็นบัญชีของเราเขาก็พร้อมที่จะโอนโปรไฟล์เราต้องดีต้องดูสวยดูดีให้หมดนะครับไม่งั้นเขาจะไม่มั่นใจนะครับเขาจะไม่มั่นใจนะครับอ่ะถ้าชอบนะครับถ้าชอบพิมพ์ชอบมาให้พี่ใหญ่ด้วยเพื่อเป็นแรงและก็กำลังใจนะให้พี่ใหญ่ได้เข้ามาอีกนะครับให้พี่ใหญ่ได้เข้ามาอีก นะครับเยี่ยมยอดมากๆนะครับทุกคนนะครับก็ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว พี่ใหญ่นึกว่าเสียงแทรกเข้ามา <laughs> ขอโทษครับขอโทษ โอเค เดี๋ยวพี่ใหญ่ไป ดูนะครับดูนะครับก็คือ ทำให้เรา balance นะครับกับภาพทั้งสัดส่วนทั้งหมดเลยก็สุดท้ายนะครับพี่ใหญ่ขอนะครับให้พวกเรานะครับไปลองฝึกฝนนะครับทำบ่อยๆนะครับทำซ้ำๆแล้วก็จะเกิดความชำนาญได้อย่างแน่นอนก็เอาเคล็ดลับดีๆนี้ไปใช้กันแล้วก็หวังว่าทุกคนนะครับจะโฟกัสความสำเร็จนะครับอย่าลืมนะครับงานวันที่ 27 28 นี้ที่โรงแรมรามาการ์เด้นใครยังไม่ได้ซื้อบัตรรีบไปซื้อเพราะว่าถึงแม้ว่าราคาบัตรเนี่ยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้ววิชาความรู้ที่เราได้เนี่ยต้องบอกว่า มันเกินค่ามากๆนะครับมันเป็นหลักต้องบอกว่ามันเป็นหลักล้านอะวิชาความรู้ที่เราจะได้ กระเป๋าตังค์มันจะใหญ่ตามความรู้ของเรานะครับอย่าหลุดโฟกัสนะครับสู้ๆกันทุกคนนะครับสุดท้ายพี่ใหญ่ขอให้ทุกคนนะครับประสบความสำเร็จแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับก็ขอนะครับส่งไมค์ให้กับนะครับ MC นะครับ หนุ่มหล่อนะครับของเราด้วยนะครับ
ว้าวว้าวสุดยอดไหมครับผมถ้าสุดยอดกดหัวใจรัวๆให้อาจารย์ใหญ่ของเราด้วยครับผม เทคนิคการแต่งภาพด้วยโปรแกรมต่างๆครับผมไม่ว่าจะเป็นหมวยตู Remove BG ครับผม PicsArt แล้วก็สุดท้าย Snapseed ครับผมต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ว้าวมากครับผมสำหรับพวกเราทุกคนที่ได้มาเรียนรู้กันกับอาจารย์ใหญ่ของเราครับผม กดหัวใจรัวๆให้อาจารย์ใหญ่ครับผมเพื่อแทนคำขอบคุณครับผมและถ้าใครไม่อยากพลาดอีกครับผมสัปดาห์หน้าครับผมวันพุธผมจองเก้าอี้ไว้รอครับผมจองเก้าอี้ไว้รอครับผมในการที่จะมาเรียนรู้การทำบัญชีธนาคารกับอาจารย์ใหญ่ของเราครับผมกับอาจารย์ใหญ่ของเราไม่อยากพลาดครับผมไม่อยากคุยกับเขาไม่รู้เรื่องครับผม กด จองคิวบุ๊กเวลาไว้เลยครับผมเราจะได้ไม่พลาดในการที่จะทำโปรไฟล์หรือบัญชีธนาคารสวยๆไว้ให้สำหรับ นักเรียนของเราในการที่จะโอนเงินให้เราแบบรัวๆครับผมแล้วก็ทิ้งท้ายครับผมงาน ยิง ad แคมป์ครับผม 27 28 นี้ครับผม เป็นงานต้องบอกว่างานที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสำเร็จครับผม ถ้าใครอยากจะประสบความสำเร็จครับผม ต้องเกาะติดสถานการณ์ครับผม เพราะหลายคนครับผมเข้ามาครับผมได้เกิดใหม่ครับผม หรือประสบความสำเร็จโดยการที่เข้าไปเรียนยิง ad แบบจับมือทำคอร์สนี้เลยครับผม ซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกผมในรอบ ต้องบอกในรอบ 2 ปีก็ว่าได้ครับผมที่จะมีการแบบเรียนสดครับผมเข้าคอร์สกันจริงๆครับผมแบบจับมือทำเพราะเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดเนาะทำให้พวกเราไม่ได้เจอกันครับผมโอกาสนี้เป็นโอกาสที่จะทำให้คนที่ไม่มีพื้นฐานเลยครับผมเริ่มต้นจากศูนย์สามารถที่จะยิง ad เป็นครับผมแล้วก็สามารถที่จะรู้เทคนิคการยิง ad ทำไงให้ตรงกลุ่มเป้าหมายและให้มีคนทักมาแล้วก็มีนักเรียนเข้ามาสู่คลาสเรียนกันแบบ มากมายครับผมดังนั้นไม่อยากให้พลาดครับผม ถ้าใครยังไม่ได้จองบัตรครับผมติดต่อแม่ทีมเลยครับผมราคา 1,800 บาทครับผมต้องบอกว่าแพงไหมผม2 วันสำหรับ การที่จะลงทุนกับความรู้กับความสำเร็จมองว่าไม่แพงครับผม 1,800 ไม่แพงครับผมเนาะถ้าเรียนแล้วมันทำให้คุณไปจับเงินหลักแสนหลักล้านได้มันคุ้มครับผมและที่สำคัญคือเรียนแบบจับมือทำครับผมอยากประสบความสำเร็จต้อง ติดตามข่าวสารดีๆครับผมแล้วก็การเรียนดีๆครับผมแล้วก็อยากจะได้เทคนิคดีๆจากอาจารย์ใหญ่อีกพุธหน้าครับผมมาเจอกันครับผมยังไงก็ครับผม MC ก็ขอปิดห้องเรียนเท่านี้ผมก่อนจะไป ปิดห้องเรียนครับผมใครที่มีภารกิจที่ต้องพานักเรียนเข้าฟังคอร์ส OBM ครับผมวันนี้เป็นวันปิดคอร์สครับผมก็ออกไปครับผมตามนักเรียนครับผมให้เข้าห้องเรียนเนาะส่วนใครที่ไม่มีนักเรียนนะครับผมก็ไปออกไปทำเนื้องานราคาแพงของเราครับผมเพื่อจะนำพาพวกเราทุกคนไปสู่ความสำเร็จนะครับผมดังนั้นวันนี้ก็ขอฝากทุกคนครับผมว่า ความสำเร็จเริ่มต้นจากตัวเราครับผม ความสำเร็จเริ่มต้นจากตัวเราครับผมไม่ได้เริ่มต้นจากใครผมวันนี้ถ้าเราตัดสินใจอยากจะประสบความสำเร็จเราต้องเอาตัวเองมาเรียนรู้และพัฒนาตัวเองครับผมและที่สำคัญคือทำตัวเองให้ติดระบบครับผมเมื่อเราติดระบบเราเป็นต้นแบบที่ดีครับผมคนที่เดินตามเรามาเขาก็จะเห็นเราเป็นตัวอย่างครับผมก็จะนำพาทั้งเราและคนที่เดินตามเรามาไปสู่ความสำเร็จครับผม ก็ขอให้ทุกคนครับผมออกไปทำเนื้องานราคาแพงกันครับผมแล้วเจอกันในพุธหน้าครับผมกับอาจารย์ใหญ่ของเราครับผม กดลิฟต์ครับผมฝั่งขวามือออกจากห้องกันได้เลยครับผม สวัสดีครับทุกคน